สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีผู้เข้ามาชมคลิปทุกท่าน วันนี้ก็มีงานมารีวิวให้ชมครับ เป็นงานไม้มะค่าแต้นะครับ ตัวนี้เป็นงานยิงหนูครับ นะครับ ตัวนี้เป็นงานยิงหนู ครับลูกดอกได้ไป3ลูกครับตัวนี้ เป็นงานยิงหนูเนาะ ตัวยาวหัวท้าย 1.30 เมตรนะครับ ให้ดูงานนะครับ เงาเนียนๆครับ เพราะเป็นไม้เนื้อแข็งครับ ถ้าขัดได้นี่ก็คือเงามากครับ ตัวรางก็เป็นไม้มะค่าครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงานยิงปลานะครับ เป็นงานไม้มะค่าเหมือนกัน ส่ง CZ ท้ายเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบสแตนเลสครับ ไกก็เป็นสแตนเลสมี safe นะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ปีก 40 เซนครับ ตัวนี้ ชื่อลายว่าเป็นของพี่บุ๋มนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามประดู่นะครับ มีตาครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตาใหญ่ครับ แต่ว่าหลุดไปก็ได้ครึ่งตา นี่ครับ ตัวนี้ก็ตา ตรงนี้ตาคู่แล้วครับ ชื่อลายว่าพี่บุ๋มนะครับ ตัวนี้ก็เข้าไกสแตนเลสนะครับ ไกสแตนเลสมี safe ครับ ปีกค้างคาวเหมือนกันครับ ขาจับท่อสแตนเลสนะครับ แต่ว่าตัวนี้แถมเป็นสายเอ็นไปนะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ 2,800 บาท ตัวนี้ราคา 3,000 บาทนะครับ พอดีเพิ่มยางให้พี่เขาอีกคู่หนึ่ง แล้วก็ให้เป็นสติกเกอร์ไปด้วยครับ เอาไปติดเอาเองครับ คือผม test มาแล้วนะครับ คือผ่าน ก็เลยมารีวิวให้ชมเดี๋ยว คลิปนี้ก็จากไปก่อนครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พอดีจะออกไปส่งของนะครับ วันนี้ส่งของอยู่7เจ้าครับ ประมาณ 7-8 เจ้า ทั้งงานด้ามงานอะไรก็คือตัวอื่นแพ็คหมดละ ก็เหลือ3ตัวนี้ เพิ่งประกอบเสร็จก็เลยมารีวิวให้ชม ก็ฝากกดตามเอาไว้นะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ